ตอนนี้มาดูข้อที่สี่นะครับสำหรับข้อที่สี่เนี่ยนะ เขาให้สมการมานะเขาบอกว่าทำที่ภาชนะหนึ่งลิตรโดยที่สมดุลมี เอ็น โอ ศูนย์จุดสอง นะครับ บี อาร์ ศูนย์จุดแปด แล้วก็ เอ็น โอ บี อาร์ ศูนย์จุดสี่ ข้อนี้ ความเข้มข้นที่เป็นโมลไอ้ผู้ผิดข้อนี้นะครับโมลเนี่ยเท่ากับ M ใหญ่ได้เลยเพราะว่าทำในภาชนะหนึ่งลิตรถูกต้องป่ะเพราะว่า M ใหญ่เท่ากับโมลหารลิตรนั่นเองนะ โจทย์บอกว่าให้หาค่า เค ซี อันนี้ก็ง่ายละเพราะโจทย์ให้ความเข้มข้นที่สมดุลมาเรียบร้อยดังนั้นเราก็ไม่ต้องเซตเริ่มต้นปฏิกิริยาเกิดหรือว่าสมดุลอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องทำนะครับ อ่ะแล้วก็หาเลย เค ซี มีค่าเท่ากับ เอาความเข้มข้นของ product ตั้ง คือ เอ็น โอ บี อาร์ ทั้งหมดยกกำลังสัมประสิทธิ์หน้าโมลก็คือสองนะครับ หารด้วยสารตั้งต้นตัวนี้ก็เป็น เอ็น โอ ยกกำลังเลยครับสอง แล้วก็คูณกับ บี อาร์ ทู ยกกำลังหนึ่งใช่ไหม <coughs> ตอนนี้เนื่องจากโมลเท่ากับ M ใหญ่แล้วก็ใส่แทนตัวเลขไปได้เลย เอ็น โอ บี อาร์ ให้มา ศูนย์จุดสี่ ตัวนี้ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ ยกกำลังสอง เอ็น โอ เป็น ศูนย์จุดสอง ยกกำลังละสองเหมือนกัน ส่วน บี อาร์ ทู ก็เป็น ศูนย์จุดแปด นะครับ อ่ะออกมาได้เท่ากับเท่าไหร่ลองกดเครื่องคิดเลขดูก็ได้ครับตัวนี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะอ่ะ พี่ไปหยิบเครื่องคิดเลขก่อน ไอตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่คิดในกระดาษทดนะเทอมบนเนี่ยมันเป็น ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับเทอมล่างนี่เป็น ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะ อันนี้เป็น ศูนย์จุดแปด นี่ได้ออกมาอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวนี้ตัดตัวเนี้ยมันจะได้สี่ อันนี้หนึ่งอันนี้สี่นะครับ แล้วก็หาร ศูนย์จุดแปด อีกทีหนึ่ง อ่ะสี่หาร ศูนย์จุดแปด ได้เท่าไหร่ ได้ออกมาเป็นห้านะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้ได้ เค ซี ห้า นะอ่าเรียบร้อยครับ <coughs> ต่อไปข้อขอไข่เขาบอกว่า ให้หา เค พี แทนค่าโดยไม่ต้องทำเป็นผลสำเร็จ <coughs> เนื่องจากเราได้ เค ซี มาถ้าเราจะแปลงให้อยู่ในรูป เค พี เนี่ยเราจะต้องใช้ความสัมพันธ์ ดั้งเดิมของเราเลยนี่ความสัมพันธ์ตัวนี้ เค ซี เท่ากับ เค พี อาร์ ที ลบ เดลต้า เอ็น นะครับ อ่ะเพราะฉะนั้น นี่บอกว่า เค ซี เท่ากับ เค พี อาร์ ที ลบ เดลต้า เอ็น แทนค่าโดยไม่ต้องทำเป็นผลสำเร็จอ่ะ ดังนั้นเนี่ยโจทย์ให้หาตัว เค พี ตัวนี้ถูกต้องป่ะ เราก็ย้ายข้าง ไอ อาร์ ที ลบ เดลต้า เอ็น มาไว้ข้างใต้ เค ซี ก่อนเพราะฉะนั้นพี่ย้ายใหม่พี่ก็จะได้เป็น เค พี มีค่าเท่ากับ เอา เค ซี หารด้วย อาร์ ที แล้วก็ลบ เดลต้า เอ็น นั่นเองนะครับ อ่ะแล้วก็แทนค่าไป เค ซี มีค่าเท่ากับห้านะครับ R R ที่ใช้ในสูตรนี้ สูตรที่เกี่ยวข้องกับ K รู้สึกจะเป็น ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง นะครับ ข้อนี้ก็ไม่ได้กำหนดมาด้วยนะ ความจริงมันต้องกำหนดในเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์แปดสอง นะครับ ใส่วงเล็บใหญ่ให้มันหน่อย T เป็นเคลวินก็เป็น สองร้อยเจ็ดสิบสาม องศาเซลเซียสคือ สามร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ อืม ยาวละ เริ่มยาว ลบเดลต้า N เดลต้า N ก็คือเอาโมลของ product ที่เป็นแก๊สลบสารตั้งต้นที่เป็นแก๊ส ข้อนี้โมล product ที่เป็นแก๊สนี่เป็นสองนะครับ สารตั้งต้นที่เป็นแก๊ส สองบวกหนึ่งกลายเป็นสามนะครับ นี่เป็นเทอมนี้ออกมา นี่นะ เท่ากับ เออ รูปร่างสวยงาม แล้วก็ค้างไว้เท่านี้ เนื่องจากว่าแทนค่าโดยไม่ต้องทำเป็นผลสำเร็จ ก็จบอยู่เท่านี้นะครับ ต่อไป ข้อคอควาย เขาบอกว่า ถ้าเติม บี อาร์ ไป Y โมลเนี่ย พบว่าที่สมดุลใหม่เนี่ย มี เอ็น โอ บี อาร์ ศูนย์จุดห้า โมล เออ ที่สมดุลใหม่จะมีความเข้มข้น สอง ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ ไอเนี่ยต้องคิดยาวละนะ เดี๋ยวพี่คิดในกระดาษทดให้ ข้อนี้ก็มีการรบกวนสมดุลเกิดขึ้นนะครับ ทำยังไง นี่ อ่ะ เอากระดาษมา เนื่องจากจากสมการนะ เดี๋ยวพี่เขียนสมการที่โจทย์ให้ก่อน สอง เอ็น โอ บวกกับ บี อาร์ ทู ได้เป็น สอง เอ็น โอ บี อาร์ นะ ไอ้ห้าสิบนี่ไม่ต้องเอามาก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็เขียนไปว่าสมดุลเก่า สมดุลเก่าเนี่ยมีอะไรอย่างละเท่าไหร่บ้าง ก็คือมี เอ็น โอ อยู่ ศูนย์จุดสอง บี อาร์ ทู ศูนย์จุดแปด เอ็น โอ บี อาร์ ศูนย์จุดสี่ นะครับ ข้อนี้เป็น M ใหญ่ได้เลย เพราะว่าโมลเท่ากับ M ใหญ่ได้ เนื่องจากทำในภาชนะ หนึ่ง ลิตรนะครับ ต่อไป ลบกวนสมดุล เขาบอกว่าเติม บี อาร์ ไป Y โมล ความจริงแล้วเนี่ยต้องเป็น บี อาร์ ทู นะ เออ ลืมห้อยสอง บี อาร์ ทู ไป Y โมลก็บวก Y ซะ อันอื่นจะใส่เป็นศูนย์ก็ได้นะครับ โมล่า ต่อไปก็คือสมดุลปรับตัว ข้อนี้เติมฝั่งสารตั้งต้น สมดุลต้องเลื่อนไปทางไหนครับ เติมฝั่งซ้าย สมดุลต้องเลื่อนไปทางฝั่งขวา ถูกต้องป่ะ เออ นี่ลูกศรมันต้องไปทางฝั่งขวาอย่างนี้ โดยตัวที่โดนเติมเนี่ย มันจะต้องสลายตัวตลอดนะ สลายตัวออกมาเป็นตัวแปร อาจจะเป็นตัวแปร x หรือ y ก็ได้ แต่ข้อนี้มันใช้ y ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็ให้มันสลายตัวเป็นลบ x แทนนะครับ ส่วนตัวที่เหลือก็จะเป็นไปตามลูกศรละ ไอ้เจ้านี่ เอ็น โอ บี อาร์ ลูกศรวิ่งเข้าดังนั้นต้องเป็นเครื่องหมายบวก อัตราส่วนของมัน มันเป็น หนึ่งต่อสอง เพราะฉะนั้นไอ้นี่เป็น x ไอ้นี่ก็เป็น x คูณสอง ได้ สองเอ็กซ์ ละ หารหนึ่งก็เป็น สองเอ็กซ์ เหมือนเดิมนะครับ ส่วน บี อาร์ กับตัวนี้ ไอ้ตัวเนี้ยลูกศรมันวิ่งออกถูกต้องป่ะ ลูกศรสมดุลวิ่งออกมันจะต้องติดเครื่องหมายลบ อัตราส่วนเป็นหนึ่งต่อสอง เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น y คูณสอง ได้ สอง วาย แล้วก็หารหนึ่งก็ได้ สอง วาย เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ โมล่า ต่อไปก็เป็นสมดุลใหม่ ก็เอาทั้งหมดนี้บวกกัน ตัวนี้ก็เป็น ศูนย์จุดสอง ลบ สอง วาย ตัวนี้ก็เป็น ศูนย์จุดแปด บวก y ลบ x ไอ้นี่ก็เป็น ศูนย์จุดสี่ บวกกับ สอง เอ็กซ์ นะครับ <coughs> อ่ะ ตอนนี้เขาบอกให้ติดตัวแปร y ได้ แสดงว่า x ต้องหา แล้วเราจะหา x จากไหน ก็หา x จากที่สมดุลใหม่ เขาบอกมี เอ็น โอ บี อาร์ ศูนย์จุดห้า โมลใช่ไหม เออ เขาบอกตัวนี้มา พี่ก็เลยบอกว่าหา x จากที่สมดุลใหม่ มี เอ็น โอ บี อาร์ ศูนย์จุดห้า โมลนะครับ แสดงว่าเขาให้เราเอา เอ็น โอ บี อาร์ มาคิดนะครับ ก็เซตสมการว่า ศูนย์จุดสี่ บวก สอง เอ็กซ์ เท่ากับ ศูนย์จุดห้า นี่ ย้ายข้างไป ย้าย ศูนย์จุดสี่ ไปลบก็เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง ถูกต้องป่ะ เพราะว่ามันเป็น ศูนย์จุดห้า ลบ ศูนย์จุดสี่ นะ เป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เสร็จแล้วก็ย้าย สอง ไปหารนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง หาร สอง ออกมาเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เออ ได้ x ละ ดังนั้น ไอความเข้มข้นของ สอง ตัวเนี้ย ที่โจทย์ให้หาเนี่ยมันก็จะง่ายละนะครับ อ่ะ เราก็มาดูความเข้มข้นของ เอ็น โอ บี อาร์ ใหม่ก่อน ความเข้มข้นของ เอ็น โอ บี อาร์ ใหม่เท่ากับ ศูนย์จุดสอง ลบ สอง วาย นะครับ ก็บอกติดตัวปลาย y y ไว้ได้เนาะ ดังนั้นเนี่ย ข้อนี้ก็ไม่ต้องแทนค่าอะไรนะครับ ก็เท่าเดิมนะ เป็นคำตอบนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรนะ พี่เขียนเลยมา ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือ บี อาร์ ทู บี อาร์ ทู ใหม่ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดแปด บวก y ลบ x แต่ว่า x ของพี่เนี่ย มันมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็แทนไปนะครับ มันก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวกกับ y นั่นเอง เพราะว่าเทอมนี้เป็นลบกับแปดได้ ถูกต้องป่ะ เนี่ย แล้วก็เอาสองค่านี้ไปตอบในช่องว่างนะครับ อ่ะ อันแรกก่อนเลยก็เป็น ตัวนี้ ศูนย์จุดสอง บวกอะไรเนี่ย เอ้ย ลบ สอง วาย นะครับ ศูนย์จุดสอง ลบ สอง วาย ส่วน บี อาร์ ทู นี่เป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า บวก y นะครับ อืม ต่อไปงองูเขาบอกว่าให้หา เค ซี ของปฏิกิริยาที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส แทนค่าโดยไม่ต้องทำเป็นผลสำเร็จ ข้อนี้มันเป็น K ตัวที่สองแล้ว เพราะ เค ซี อันแรกนี่เราได้แล้ว แต่ว่า เค ซี ตัวแรกเป็น เค ซี ที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ด องศา แต่นี่ให้หา K ที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด องศา มันเกี่ยวข้องกันระหว่าง สอง เค เนี่ย ต้องใช้สมการไหนในการหาครับ นี่ เกี่ยวข้องระหว่าง สอง เค เราก็ต้องใช้สมการตัวนี้ในการหา โดย ที สอง เนี่ยต้องมากกว่า ที หนึ่ง เสมอ ถูกต้องป่ะอ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เนี่ยก็คือต้องเป็น ที สอง ไอ้เจ้านี่เนี่ยต้องเป็น ที หนึ่ง ถูกต้องป่ะเออดังนั้นไอ้ เค ซี ที่เราหาได้จากข้อกอเนี่ยตัวเนี้ยถือว่าเป็น เค หนึ่ง ถูกต้องไหม อันนี้โจทย์ให้หา เค ซี ตัวนี้ก็คือให้หา เค สอง นั่นเองว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ถูกต้องไหมครับ แล้วก็เซตสมการขึ้นมาสมการที่พี่บอกเนี่ยนะ นี่ตัวนี้ก็คือเป็น log เค สอง ส่วน เค หนึ่ง นะครับ อ่ะตัวนี้บอกเขาก่อนว่าหาอะไรนะ พี่บอกว่าหา เค สอง จาก log เค สอง ส่วน เค หนึ่ง เท่ากับ delta H ส่วนด้วย สองจุดสามศูนย์สาม R หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง ลบกับ หนึ่ง ส่วน ที สอง T ที่ใช้เป็นเคลวินนะ แล้วก็แทนค่าให้เขาดูไป ก็จะกลายเป็น log เค สอง ส่วน เค หนึ่ง เราหามาได้แล้วว่าเป็น ห้า นะครับ นี่ เค หนึ่ง คือ K ตัวนี้นะ เท่ากับ delta H นะ มันให้มาเท่าไหร่วันนี้ ห้าสิบ กิโลจูลนะ delta H ต้องใช้เป็นจูลนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เอา ห้าสิบ เนี่ยไปคูณด้วย หนึ่งพัน นะครับ เพราะว่าต้องทำให้มันเป็นจูลไงนะ แล้วก็ สองจุดสามศูนย์สาม R ข้อนี้เกี่ยวข้องกับจูลเนี่ย R นี่รู้สึกว่า จะต้องใช้เป็น แปดจุดสาม นะครับ ความจริงมันต้องกำหนด R มาให้ด้วยนะ เออ อ่ะ แปด ความจริง แปดจุดสาม ละกัน ตัวนี้เกี่ยวข้องกับจูลนะ ต่อไปก็ หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง หนึ่ง ส่วน ที หนึ่ง ที หนึ่ง ของพี่ก็เป็น สองร้อยเจ็ดสิบสาม นะ บวกกับอะไรครับ สามสองเจ็ด อันนี้คือ ที หนึ่ง ลบ หนึ่ง ส่วน ที สอง ก็เป็น สองเจ็ดสาม บวกกับอุณหภูมิในข้อนี้ คืออะไรครับ สี่สองเจ็ด ใช่ไหม เออ นะ ตัวนี้แทนค่าโดยไม่ต้องทำเป็นผลสำเร็จ เฉพาะสูตรนี้นะ ไม่ต้องไปย้ายอะไรให้เขาดู ก็เขียนไว้อย่างนี้เลย ไม่ว่าตัวแปรจะอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับ ที่เราต้องการหา ถ้าไปย้ายข้างเนี่ยอาจารย์ก็จะโหดร้ายเกินไปนะครับ ตามธรรมเนียมแล้วก็ให้เขียนแค่นี้พอนะสำหรับสมการนี้ ก็จบนะครับ อ่ะ เรียบร้อยครับสำหรับเฉลยข้อนี้